มันมีตัวอะไรอะค่ะ ไปหลบอยู่ในนั้นน่ะ ตอนแรกอะคิดว่าเป็นใบไม้ มันไม่ใช่ใบไม้ เพราะมันมีตา มันคือตัวอะไร ไปดูได้เลยนะคะ แฟนทางบ้านเห็นไหมคะ เอ๊ะตอนแรกก็คิดว่าเป็นใบไม้แห้ง และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone Cheers
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งลายเสือทอดนะคะ ผัดซอสกระเทียมนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ
กินกันนะครับ
ก็หวังว่าวันนี้แมงวันจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ปลาปลาไปซี่ก็มีเนี่ยค่ะปลาหมึกแห้งทอดด้วยแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็เนี่ย ginger ginger ทอด
โอ้จินจะทอด
ใช่ ginger ทอด
Nice, I can try that.
ค่ะ ก็ โอ้โห นี่รู้ไหมคะเนี่ย อ่า ตกตัวละร้อยกว่าบาทเลยนะคะ เพราะว่านี่เกือบเจ็ดร้อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกุ้ง กุ้ง tiger prawn หรือว่าคนไทยเรียกกุ้งลายเสือนะคะ
ลายเสือ
ลายเสือก็คือ look like tiger ไง
Yeah.
กุ้งลายเสือ นี่ค่ะ ซอสก็อร่อยนะคะ
Mm.
ซี่ก็
Mm.
ปรุงรสด้วยนะคะ
Mm.
ซอสฝาเขียว อ่า ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผงนัวผงปรุงรสจัดไปตามชอบเลยค่ะ แฟนทางบ้าน พอเรามากินกับข้าวสวยแล้วก็มีพริกน้ำปลาค่ะ อุ๊ย อร่อยอ่ะ ซอสอร่อยว่ะ
อร่อยอร่อย
อืม
Really good.
ซอสอร่อยมาก อืม พริกน้ำปลา พี่ชอบ
Mm.
มันเกือบเจ็ดร้อยอ่ะ
Oh, really?
ตกตัวละวันตัวนะวันเด็ด อาจจะร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดๆร้อยสิบ
Mm.
แต่มันตัวใหญ่จริงค่ะนี่ขนาดทอดแล้วนะทั้งทอดทั้งผัดนะคะ ยังแบบตัวใหญ่แฟนทางบ้านก็เห็นเนาะนี่ อันนี้มันงอเฉยนะคะเนี่ยตัวใหญ่มาก
Oh, thank you.
ลุงลุงเขาไม่กินหัวค่ะ เราออกมากินตอนที่เขาทำงานกันเสร็จค่ะ เพราะว่ารถปูนรถอะไรก็มาวนรถตรงนี้เขาก็มาขอขอเรา อันนี้เขาเลิกงานแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเสียงดัง เพราะเขาเข้ามาขอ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 ยูเทิร์นตรงนี้ เพราะสายนั้นน่าจะวิ่งไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ปูนยังไม่แห้ง อันนี้ปลาหมึกที่ซื้อมา อันที่ไปเซ็นทรัลอ่ะ
Central, yeah.
อืม
Mm.
เขามีบูธกันนะคะ บูธจากสุราษฎร์
อู้จินจะโทษ
หึ
ขม
เนาะผมใช่ไหม พี่บอกขิงทอด พอดีซื้อมาจากนั่นแหละ มันเหลือจากไอ้ถนนคนเดินไง ซื้อมาจากอ่ากับไส้กรอกอีสานค่ะ ก็เลยมาทอดดีกว่า
Mm.
อร่อยใช่ ไหม
Mm, they're amazing.
อืม
Mm, good taste. Mm. Mm.
เอาเอาเอากรีนผัดผัก
For me, <laughs> for me, only match with uh, with this sauce, กระเทียม
ใช่ไหมซอสกระเทียม
Mm.
กุ้ง tiger prawn ใช่ค่ะ เหมาะ เหมาะ เหมาะกับอ่าซอสกระเทียมค่ะแฟนทางบ้าน
Mm.
Or remember this uh, orange sauce we like to make. Uh, how them?
ซอส เลม
What's the name? No, no, with butter a lot, with a lot of butter.
อื ม กุ้งถัง
Kung Tang.
อืม เออ เนาะ
Yeah, with with tiger prawns.
ใช่ เดี๋ยววันหลังลองทำกุ้งลายเสือถัง
Wow. Mm-hmm.
โอ้โห สองพันซะละมั้ง ถึงจะ
My birthday.
เนาะลุงคิดบอก birthday you near finish near finish of the year ไว้ตรงนี้ดีกว่า You remember ช่วงเช้า we go to shop for the the tree
Mm-hmm.
เราไปร้านขายต้นไม้ค่ะ พอดีตรงหน้าห้องทำงานป้าเพชชี่ค่ะ มันมีเก้าอี้เนาะเมื่อก่อนนะคะ ตั้งแต่เราทำบ้านแรกๆ มันโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเอามาให้ทางทีมงานเขานั่งกินข้าวกันดีกว่า เอามาไว้โซนนี้ค่ะ ตรงอ่าระเบียงของป้าเพชชี่ ป้าเพชชี่ก็เลยเอ่อวันนั้นนะคะที่เราไปเดินที่ถนนคนเดินนะคะ ก็ได้ไปอุดหนุน อุดหนุนอ่า เอฟ ซี พ่อเขาขายเขาขายต้นอะไรที่มีหนามอะค่ะ พวกกระบองเพชรหรืออะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้อะเราซื้อมาหลายต้นแล้วท่านก็แถม แถมสองสามต้นเลยนะคะ แถมมาป้าเพชชี่ก็เลยจะมาใส่กระถางค่ะ จัดตรงระเบียงหน้าห้องทำงานป้าเพชชี่ค่ะ คือเก้าอี้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นเหล็กแบบเมื่อก่อนนะมันเป็นเซตกันป้าเพชชี่ยกออกมา นกมันชอบไปเกาะ ไปเกาะแล้วกับนกเนาะมันเยอะอะมันหลายตัวค่ะ นกที่นี่เยอะป้าเพชชี่ก็เลยเก้าอี้ออก ก็เลยซื้อกระถางมาค่ะ เดี๋ยวจะจัดจัดเสร็จก็จะรีวิวให้ดูค่ะ แต่ซื้อกระถางมาแล้วลุงคิดก็ได้หลายอย่าง ได้หลายอ่าเป็นต้นก็จะชอบต้นคล้ายๆต้นนั้นน่ะลุงคิดอ่ะเขาเรียกอะไรนะที่ you like อ่ะ
Palm trees.
ฮะปาล์ม
Palm palm trees.
you like palm tree
Yeah. I like a lot of them.
อื ม
Palm trees, yeah, I like.
เขาชอบต้นคล้ายๆที่เมื่อก่อนเขาฮิตกันนะคะ ต้นใบโอ้ยที่เมื่อก่อนแพงมาก ใบเหมือนใบกล้วยอ่ะ
Huh? Really?
อืมเขาเรียกอะไรวะ ป้าเพชชี่ไม่ค่อยเล่นต้นไม้ก็เลยไม่ค่อยรู้ ที่เมื่อก่อนแบบเขาชอบเล่นกันค่ะ ฮิตกันอยู่ช่วงสองปีอะ สองปีที่ผ่านมาต้นเป็นพันเป็นหมื่นกันนะคะ เหมือนใบบัวแต่ไม่ใช่ใบบัว
Soda.
ฮะ อ้าวโซดาไปไหนอะ ฮะ โซดา เนี่ยเห็นโซดาวิ่งอย่างเงี้ยดูนางกระสับกระส่าย มาก วินางไปไหน ยิ่งมีรถใหญ่อยู่นะคริส
She's near my compost.
อ๋อ มาอยู่ตรงนี้โอเค ไม่ค่ะมันมีรถใหญ่วิ่งทำถนน ตอนซื้อมามันก็สดดีนะคะแฟนทางบ้านทีนี้ป้าไปจิ้มมาใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ เป็นอาทิตย์อ่ะ มันก็เลยเหมือนหัวดำนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นนะคะไอ้ที่ร้าน ร้านต้นไม้นะคะแฟนทางบ้าน มันมีอยู่ต้นหนึ่ง ก็แปลกแล้วลุงคิด ลุงคิดแบบไม่มีความนุ่มนวลเลยนะมันมีตัวอะไรอะค่ะไปหลบอยู่ในนั้นน่ะ ไปลองดูนะคะว่ามันคือตัวอะไรตอนแรกอะคิดว่าเป็นใบไม้มันไม่ใช่ใบไม้ค่ะ เพราะมันมีตา ตอนแรกว่าพี่คิดว่ายังไงก็คือใบไม้ใบไม้สีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ใบไม้ค่ะ มันคือตัวอะไร ไปดูได้เลยนะคะ แฟนทางบ้านเห็นไหมคะ นี่ค่ะเราจะมาซื้อต้นไม้ค่ะคุณคิดก็มายืนจับเฉยแล้วค่ะแขวนไว้แบบนี้แต่มีตัวอะไรค่ะเห็นไหมคะเนี่ยเอ๊ะตอนแรกก็คิดว่าเป็นใบไม้แห้งค่ะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ยทำไมใบไม้มีตานะคะ เออ มีลูกกระตานะคะเห็นไหมคะเนี่ย แล้วนางก็ไม่กลัวด้วยนะคะ
มันก็นั่งให้ถ่ายรูปเนาะ
เอ อให้ถ่ายรูปเฉยเลยค่ะน่าจะเป็นเขียดอะไรสักอย่างเนาะ อันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเครส
แผลทอง
แพรทอง
ใช่ อุจจะเอ๋
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
ว้า ย
Even when there's no hope, you can still go.
เออ กระโดดมาตรงนี้ แล้วค่ะลุงคิด
I never answer to no, man, I still go.
ลุงคิดสรุป เอาเอาอีตัวที่มีกบค่ะ อันนี้กบก็โอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ย อุ้ยอุ้ยไปแล้ว อุ้ยตัวใหญ่นะคะดูอุ้ยนู่นนู่นเต้นไปนู่นแล้วค่ะ
To the system, I don't wanna be a slave.
<laughs> นั่นแหละค่ะ แฟนทางบ้าน เห็นไหมคะ มันเป็นเหมือนน่ะเหมือนเขียด แต่เขียดตัวใหญ่มากและผิวแบบชุ่มชื่นมากค่ะ เพราะว่านางไปหลบอยู่ตรงนู้นนะไม่ได้อยู่ตามทุ่งนา คือแบบว่า level level frog แบบว่า skin แบบว่าสวยมากเหมือนขาวเลยอะค่ะ ปกติอ่าอ่าเขียดเนี่ยมันจะออกน้ำตาลดำๆเนาะแต่โอ้โหอันนี้แบบเหมือนแบบออกไปทางเทาๆแล้วผิวชุ่มฉ่ำมากเพราะนางไปหลบอยู่ตรงนั้นนะคะเออตอนแรกอะป้ากับพี่เฮ้ยไม่มีใครสังเกตและนางไม่กลัวกล้องด้วยนะคะ ลุงคริสนะคะเขย่าเขย่านะให้เขาถึงกระโดดออกอะและลุงคริสก็มาเอาอันเนี้ยมาเนี่ยมาแขวนไว้ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังดูซีรีส์เรื่อง Three Body อื
Good one.
มลุงคริสชอบมากค่ะลุงคริสก็เป็นคนชอบเรื่องเอเลี่ยนค่ะ แต่อันนี้มันจะแตกต่างกับเรื่อง Signal นะคะ มันก็ไม่ได้แตกต่างแต่อันนี้มันมาจริงค่ะ ไอเรื่อง Signal ของป้าเพชซี่ที่เล่าไปอ่ะ มันมัน <laughs> ป้าเพชซี่เล่าเล่าไปคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ
Yeah, we watched two series about
ใช่ เอเลี่ยนเรื่องเรื่อง
aliens and the universe. First, we watched The Signal,
เรื่อง Signal ใช่ สัญญาณ
which is a little bit sad.
แต่เรื่องเนี้ยเออใช่ sad little bit เพราะว่าครอบครัว
Mm, sad story,
เขาใช่
but good, but good story.
แต่สนุกใช่ค่ะ
Mm.
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยอะไรนะ The เอะเอะอ่า the the White White Angel One
Voyager one, yeah.
White Angel One อันนั้นจริง แต่เนี้ย Three Body ค่ะ คืออ่าเน็ต Netflix มันมันโชว์มาก
So,
โชว์โชว์ คือไม่โชว์เรื่องอื่นเลย Netflix อะโชว์แต่เรื่องนี้อะเรื่อง Three Body เนี่ยค่ะอ่าดาวดาวอะไรไม่รู้อะอุบัติการณ์ล้างโลกเลยนะคะ และคนที่เป็นโปรดิวเซอร์รู้ไหมคะใครแบรดพิตค่ะ อดีตสามีแองเจลิน่าโจลีลุงคริสตอนแรกนะเราก็ดูตอนที่อ่า อี พี หนึ่งนะ ลุงคริสบอก เอ้า โปรดิวเซอร์แบรดพิตเนี่ยป้าเพชซี่ยังไม่อยากจะเชื่อเลย และแบรดพิตก็เชื่อเรื่องอะแบรดพิต love เอเลี่ยนด้วย <laughs> อุ้ยแต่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 สนุกค่ะ
yeah,
มันมีทั้งคนจีนมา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 นั่นด้วย แล้วก็มีทั้งเอ่อฝรั่งมีทั้งอินเดีย โอ้โหแบบเหมือนแบบเหมือน big project เลยเนาะ this movie ทั้งอินเดีย ทั้ง Chinese ทั้งฝรั่ง
yeah,
big project เลยค่ะ
yeah.
แล้วแบบ มัน
No, it's good.
never see สไตล์อย่างนี้ค่ะ
It's
สนุกค่ะ สนุก
good effect, good story, good acting. It's really good.
อื
Yeah, I like it.
ม
Good story.
ใช่
Yeah.
มันเหมือนกับเขาส่งสัญญาณออกไปนอกโลกนะคะ ไปไปไป say hello ว่ามีใคร จะทักมาไหม ผ่านไปแปดปีมันมีคนทักมาเนาะ say hello อะ
Mm.
แล้วก็มีคำว่า wow เนาะ
The wow signal.
อืม the wow signal
Mm. This is true.
มันเป็น true story และโรแลนด์น่ะ
Yeah, it's true story.
คนที่ได้ได้เจอสัญญาณหนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สัญญาณสัญญาณว้าวเขาเรียกว่าสัญญาณว้าวมันเหมือนกับนอกโลกส่งสัญญาณมา
They use
และหนังเรื่องนี้มันใช่เอา มาเอามาเลย
they, they use the original
ใช่
paper from the wow signal.
ใช่เขาเอาเอาเอาว้าวเปเปอร์ของจริงนะคะ
They use, yeah.
มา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 เล่นหนังเรื่องนี้เออมาเล่นซีรีส์อันนี้ แล้วแบบมาจริงค่ะ เอเลี่ยนแบบมาเกือบพันยานนะคะไม่รู้จะมาถึงหน้าตาจะเป็นหน้าตาแบบ แต่มันมีแบบเป็นลัทธิเขาเขาชอบอะเนาะสนุกอะแฟนทางบ้านลองดูดูนะคะคือมันเป็นซีรีส์มัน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  spoil ยากค่ะ แต่สนุกอ้าวลุงคิดอิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่ม
อ่ะลุงคิดปิดคลิปอุ้ยทำไมไม่กินเนื้อเนี่ยเอาไว้ให้อยู่เนี่ย
อันนี้ for ทับทิม
เนาะโอเคเอาไว้ให้ทับทิมค่ะ โอเคค่ะลุงคิดปิดคลิปเลยจ้ะ
โอเค วันนี้นะครับป้าเพชรลุงคริสกินเอ่อกุ้งเอ่อ
<laughs> ก็เห็นพี่ กุ้งทอด
กุ้ง เย่กุ้งทอด
ผัดกระเทียมซอส
no tiger prawn กุ้ง
tiger prawn กุ้งลายเสือ
กุ้ง กุ้งลายเสือทอดกระเทียม
ทอด อ่า <laughs> โอเค
ทอดกระเทียมกับไข่ดาวและข้าวสวย
ค่ะครับขอบสวยนะคะบางทีก็มีอ่าปลาหมึกแห้งทอดด้วยนะคะซื้อมาก็เลยมาชิมดูว่ามันจะเค็มไหมก็เลยลองทอดดูนะคะ กับไส้กรอกทอดนะคะ แล้วก็ผักก็มี radish นะคะ ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็แฟนทางบ้านเหงาๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ เรื่อง Three Body นะคะอ่าดาวดาวอะไรนี่แหละค่ะ อุบัติการล้างโลก นะคะ
The Three Body Problem
ใช่ค่ะ ถ้า เกิด
on Netflix.
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Three Body Problem นะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขอลาแค่นี้โซดามาแล้วนางรู้ค่ะ ขอลาแค่นี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Thank you for watching.